นี้เรามาที่ ตั้นสุ่ยนะซึ่งตั้นสุ่ยเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางตอนเหนือของเกาะไทเป วันนี้เรา ได้ตั๋วลงเรือราคา250 บาทนั่งอยู่ในเรือได้2 ชั่วโมง แล้วก็มี บริการดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มฟรีตลอด ลักษณะเรือก็จะมีใบพัดหมุนอยู่ข้างล่าง ด้านหน้าก็จะเป็นปากทางออกไป ด้านนี้ขึ้นไปทางญี่ปุ่นเกาหลี อันนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่เป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ คนยังไม่ค่อยรู้จักเอาจากตรงนี้นะ บางทีคนก็จะนั่งเรือเล็ก60 บาท ไปกลับ ฟากนี้ไปฟากโน้น ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไปฟากโน้นนะก็เรียกฟาก ที่มีพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าฟากนี้จะเป็นฟากที่ คนมาเดินเล่น กันเยอะ อันนี้ก็คือตั้นสุ่ย วันนี้โชคดีมากเลยท้องฟ้า มืดครึ้มฝนตกพรำๆนิดๆเมื่อวานนี้ร้อนตับแลบ ที่จงเจิ้นจีเนียนถัง เป็นบรรยากาศที่ รื่นรมสมอุรานะ ให้เห็นว่าใน เกาะไต้หวันเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เขาเก็บรักษาไว้ดีมากเลย แถวนี้เรียกตั้นสุ่ยตั้นสุ่ย เป็นบริการใหม่ที่ในโอกาสหน้าเผื่อมีคนมาก็จะพามาชม ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับที่อยู่ที่อเมริกาเมื่อประมาณ สัก10 วันที่แล้วยังอยู่อเมริกาเนี่ย ตรงนี้250 บาทก็คือประมาณแค่ 8-9 เหรียญดอลลาร์เองนะ นั่งอยู่ในเรือได้ตั้ง2 ชั่วโมง บรรยากาศคนมากมายเลย บริเวณนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 28ให้ดูคนที่อยู่ตามริม นะเรียกว่ายุบยับเลยนะ วันนี้คนมาใช้ชีวิตตาม ริมชายฝั่ง มากมาย ส่วนใหญ่คนก็จะมากินไอศครีมมากินอาหารทะเล ที่นี่กัน ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า เจียวินนั่งมาจากไทเป ค่านั่งมาประมาณ 40 ถ้าหากว่าใช้บัตร บริเวณนี้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นสร้างตึกสร้างอะไรกันเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน หนูน้อย สร้างเมียนเหินหลังมา โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่มาดูจากข้างนอกได้โอ้โหนะนี่ก็จะเป็นเขากวนอินซัน คนกำลังเรือกำลังบ่ายโฉม ด้านนู้นก็จะเป็นด้านที่ทะลุออกไปทาง อ่าวที่จะมุ่งตรงไป ประเทศญี่ปุ่น เนี่ยเรือกำลังวนรอบเลยนะ ธรรมชาติล้วนๆ เรือก็วิ่งสลับกันนะ ถ้ามาเมื่อวานนี้ก็ไม่ไหวร้อนนะ งั้นคนที่อยู่ไต้หวันจะต้องรู้เรื่องการพยากรณ์อากาศที่ดี วันนี้ก็จะมีบริการอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วย ก็ถ่ายให้ชมคร่าวๆนะทางนู้นก็จะเป็น ท่าเรือใหม่ที่กำลังสร้างขึ้น ไทเปกังต่อไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ คนไต้หวันก็จะใช้ชีวิตเสาร์อาทิตย์กับ ธรรมชาติภายนอก ซึ่งราคาไม่แพงนัก
这才是适合那个它风不会像那个小孩这样啪。
มีบริการเพียบพร้อมสมบูรณ์